จะพามาชมวิธีการเปลี่ยนกรองแอร์เองได้ที่บ้านนะคะ ดูคลิปจบภายใน 2 นาทีนะคะ สามารถทำเองได้เลยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ อันดับแรกก็จะเริ่มในส่วนของเก๊ะสัมภาระด้านซ้ายนะคะ ก็สามารถขยับเปิดตรงนี้ได้เลยนะ มันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรจุดวางของตำแหน่งเขาอยู่ก็ลองขยับดูออกถอดออกมาได้เนาะ อันนี้ในรุ่นนี้ค่ะเป็นในรุ่นของ Toyota Vios เนาะ ก็จะค่อนข้างถอดง่ายนิดนึง แล้วก็มาในส่วนของลำดับที่ 2 บางรุ่นนะคะก็จะมีแผงกั้นอยู่ตรงนี้นะ ก็สามารถใช้ไขควงช่วยในการทำงานเนาะจะมีน็อตอยู่ประมาณ 3-5 ตัวแล้วแต่บางรุ่นนะ แต่ในส่วนของ Toyota Vios รุ่นนี้ค่ะ จะไม่มีแผงปิดกั้นตรงนี้นะ ก็สามารถถอดจากสลักตรงนี้ได้เลย ตรงแผงช่องเปลี่ยนกรองแอร์ตรงนี้ก็สามารถเลื่อนยกขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็ เราเปิดแผงปิดตัวกล่องกรองแอร์เรียบร้อยเราก็จะเจอไส้ด้านในสีขาวนะ เราก็ดึงไส้นี้ออกมาดูได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะก็จะเห็นว่ามันจะมีฝุ่นมีคราบสกปรกอยู่นะคะเราก็เปลี่ยนกรองแอร์อันนี้ได้เลย ใส่กรองแอร์ตัวใหม่เข้าไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ สมมุติว่าแนนใส่กรองแอร์ตัวใหม่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะปิดตัวนี้กลับเข้าไปเหมือนเดิม ก็จะปิดตัวนี้ปิดเข้าไป แล้วก็ตามด้วยเก๊ะลิ้นชักนะ ก็ใส่เข้าไปแล้วก็สามารถปิดได้เลย เรียบร้อยนะคะสำหรับขั้นตอนการเปลี่ยนวิธีกรองแอร์นะคะสำหรับเท่านี้นะคะก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ วิธีการเปลี่ยนกรองแอร์เองสามารถทำเองได้ง่าย ๆที่บ้านนะคะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการเปลี่ยนกรองแอร์เองง่าย ๆ ได้ที่บ้านนะสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ หรือต้องการให้แนนทำคลิปเพิ่มนะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ที่ใต้คลิปนี้ ยังไงฝากติดตามแนนนะคะ ที่ช่อง YouTube ตี๋รถสวยรถยนต์มือสองหรือติดตามแนนโดยตรงได้ที่เพจรถบ้านมือสองปทุมธานีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย